แล้วแหละพี่น้องตำบักถั่ว สบายดีพี่น้องสวัสดีไทยพี่น้องทุกคนพี่น้องมื้อนี้ก็วัน วันค้านวันที่ยี่สิบสี่ แม่นบ่ ตำบักถั่วกับอันกับ จี่หนัง หนังก็บ่ จี่แต่เช้าก็เลยหนังขึ้นมากไงพี่น้อง แล้วก็ได้ข้าวเจ้าหุงข้าวเจ้าน้อยหนึ่งพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มี เฮ็ดจั่งใดนี่ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งซี้บ่เคยกินข้าวเจ้า กับผักแค่นี้ อืม อืม พ้อกันคือเก่าฝนตกคือเก่า โอ้ยยุงยุง หนัง มาเด้อมาเด้อทุกผู้ทุกคนมาเด้อ ปั้นเช้า คิดไปคิดมาก็อยากกินอัน ปลาทูนึ่ง มาปิ้งหรือมาทอด กินกับข้าวเจ้าร้อนๆคือสิแซ่บ อืม งามนี่สวยไว้ยุงกินกับบักคันเด้อ ยุงน้อยนี่เป็นพิษนะ คุณกระตกจะคืนยังบ่เศร้าพี่น้อง หนัง หนังงัว จนเอ็นคอพึ่ง อืม ก็เป็นว่าแค่ ยอดกันทีก็ได้มาพอดีคุย หนังหนังยังอ่อนๆ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม แซ่บคักพี่น้องพอมีตอนปลาแดกมันมันลอยมา หรือว่าในเปลงน้ำต่างกับคุณแม่ แล้วแหละ ดีใจขนาดพี่น้องโอ้ยยุงพกขาด เป็นตุ่ม ดีใจได้น้ำอาบ งัวไปทุนมันบนทับเปงนะ บนทับเปงเขาสอง เขาเลยพยายามเบิดพยายามมาฆ่าคอ ว้าวตัวใหญ่พวก เสียจุดพี่น้อง ที่แต่ว่าหนังมันยันต้นใหญ่ อืม เสียบแห้งเสียบแห้ง มันอ่อนขยำในผักต้นใหญ่ นังบ่อีมาข้าวเหนียวต่อ ตัวใดน้อ ข้าวเหนียวก็มีสองแอนสองแบบ ข้าวเก่า ข้าวเย็นกับข้าวข้าวข้าวเย็นกับข้าวบ่เย็น กินไปน้ำเลี้ยงงัวไปน้ำ อืม หนังครับ นั่งมักด้วยดีนะ มัก มักนี้แล้วเพื่อเผา มักแต่คุณแหละ ไปเผามันละดำมันละเหม็นมันละไหม ไปไปล้างน้ำมานี่ มาคุยตำมะฮวงมาคุยตำมะถั่วเขา แซ่บดู แซ่บแห้ง มีอันผู้หนึ่ง หากินตอนหมักพริกเวลาตำมะฮุงเวลาตำอันตำเนี่ยครับพี่น้องเคลียร์กินตอนจะหมักพริกนะ แดงๆแบบนี้นะ อืม แค่ ถ้าบักคำใหญ่ขึ้นเนาะ อืม ทั้งแซ่บทั้งนัว กูจัดบ่ถูก งวกหน้างวกหลัง แห้งคักตอน อืดได้หรือเปล่า อ้าโธ่พี่น้อง เค็มๆนัวๆเผ็ดๆ นั่นแล้ว อื้อหือ ปวดโพ โอ้ย ก็เลยประมาณทางขี้มูกแค่นั้นกำลังกินข้าว ขอบคุณค่ะ กันเชี่ยวยังลืมเลย ตำบักทั่วเนี่ยต้องพักพักกะหล่ำมันเข้ากันเนาะ มันกะทิเนี่ย คันทินเนี่ยตำบักหุ่ง โอ้ยเพื่อจะอื่นได้คำหนึ่ง จะไปปะเลยเด้อ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณคุณละลายสบายดีจ้าถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามให้นางนะพี่น้องพนังดีใจพนังมีแฮง ไม่เบิ่งเถอะนาจะว่ามี ของแปลกกว่านี้ค่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ